ทำไมในรถแมลงสาบเข้ามาทำรังแล้วเราถึงเจอตัวแล้วไม่สามารถกำจัดได้หมดนะครับ ที่ผมเคยบอกไปเลยนะ ว่าในรถเนี่ย เวลาเรารื้อพรมมาแล้วนะครับ อย่างคันนี้เนี่ยเม็ดไข่แมลงสาบเนี่ยเต็มเลยทั้งพรมทั้งหลังคานะ พวกนี้เขาขึ้นหมด สอง ตัวถังรถเนี่ยจะเห็นนะครับ มันจะเป็นรูๆนะ พวกเนี้ย เขาจะเข้าไปได้หมดเลยนะ ไข่ข้างในเนี่ยเยอะแน่นอน แต่เราไม่สามารถทำอะไรได้ วิธีการที่สำคัญนะ หลังจากรื้อแล้วเนี่ยหนึ่งนะครับ เรามีการทำความสะอาดเศษอาหาร ไข่ที่อยู่ใต้พรมในพรมหรือทุกส่วน เพื่อเอาออกไปก่อนนะ สองเนี่ยคือพวกเศษอาหารเล็กๆที่อยู่ตามพรมเนี่ยครับเขาจะยังอยู่ได้ เพราะฉะนั้นเราเคลียร์ออกให้หมด สามคือเราอัดยานะครับ ฉีดยาเข้าไปนะ มันก็จะช่วยได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่สำคัญเนี่ยช่องแอร์โดนแน่ๆนะ พวกนี้ก็ต้องมาไล่ดูเอาว่ามันจะหมดไปในระยะเวลาเท่าไหร่หลังจากซักแล้วก็คอยฉีดยาคอยต่อเนื่องเลี่ยงการทานอาหารในรถสักพักนะ ใช้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะเบาลงแน่นอน แมลงสาบจะเข้าไปอยู่ในรูพวกนี้นะครับเนี่ย นะ เนี่ยรูรูมีหมดเลยหลังคาก็มีนะครับเนี่ยมันวิ่งไปได้ทุกส่วนนะ พวกเนี้ย เข้าไปได้ทุกจุดเลยนะครับ เนี่ยหมดเลย เป็นอีกจุดหนึ่งที่เจอไข่เยอะมากๆ